ฤดูร้อนปี หนึ่งแปดสองแปด กลางเมืองนูเรมเบิร์ก ประเทศเยอรมัน ผู้คนเดินพลุกพล่านในลานตลาดเหมือนทุกๆวันนะครับ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีชายหนุ่มหน้าตาแปลกๆ เดินโซซัดโซเซเข้ามา เขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆ ดูไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับ เขาแทบจะเดินไม่ได้เหมือนคนไม่เคยก้าวขาไกลๆมาก่อน ในมือของเขาเนี่ยมีจดหมายแผ่นหนึ่งนะครับ เขามอบให้กับตำรวจในเมือง ข้างในเนี่ยเขียนว่าชายคนนี้ชื่อ Kaspar Hauser เขาเติบโตมาโดยถูกกักขังอยู่ในห้องเล็กๆมืดๆมาตลอดชีวิตนะครับ ไม่เคยเห็นผู้คน ไม่เคยรู้จักโลกภายนอก สิ่งเดียวที่ได้กินก็คือขนมปังดำและน้ำ เขาแทบจะไม่รู้จักการพูด แต่กลับเขียนชื่อตัวเองได้เพียงไม่กี่คำเท่านั้น ข่าวนี้นะครับแพร่สะพัดไปเร็วมาก เด็กปริศนาที่ถูกเลี้ยงเหมือนสัตว์ กลายเป็นเรื่องใหญ่ในเยอรมนี ผู้คนทั้งสงสารทั้งอยากรู้อยากเห็น Kaspar นะครับถูกส่งไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ได้เรียนภาษาใหม่ๆ และเริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตลึกลับของเขาออกมา เขาบอกว่าตลอดหลายปีนะครับ เขาถูกขังในห้องแคบเพียงพอให้นั่งหรือเอนตัวนอนได้ มีเพียงของเล่นไม้ และเมื่อเขาหลับเนี่ยจะมีใครบางคนนะครับแอบเข้ามาให้อาหารโดยไม่เห็นหน้า ทุกอย่างถูกจัดการอย่างลึกลับราวกับเขาเนี่ยเป็นนักโทษโดยไม่รู้เหตุผล เมื่อ Kaspar เริ่มปรับตัวได้นะครับ เขากลับกลายเป็นเหมือนคนดังในยุคนั้น นักวิชาการนะครับขุนนางเอ่ยหรือแม้แต่เชื้อพระวงศ์ก็สนใจนะครับ มีข่าวลือว่าเขาเนี่ยอาจเป็นลูกชายที่หายสาบสูญของราชวงศ์บาเดน และถูกจับกักขังเพื่อกันออกจากการสืบราชบัลลังก์ แต่ชีวิตของ Kaspar นะครับไม่ได้เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ เขาถูกโจมตีหลายครั้งโดยบุคคลลึกลับที่เหมือนจะต้องการให้เขาเนี่ยหายไปตลอดกาล และในที่สุดครับ เดือนธันวาคมปี หนึ่งแปดสามสาม Kaspar เนี่ยถูกพบในสวนสาธารณะ พร้อมบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอกก่อนเสียชีวิตในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง และในกระเป๋าของเขานะครับมีจดหมายปริศนาเขียนเป็นรหัสซับซ้อน เหมือนจะบอกเบาะแสถึงตัวตนที่แท้จริง แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครตีความได้ชัดเจน เรื่องของ Kaspar Hauser จึงเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบว่าเขาเนี่ยเป็นใคร ทำไมถูกกักขังตั้งแต่เด็กจริงหรือไม่นะครับที่เขาเป็นเจ้าชายตัวจริงที่ถูกปิดบัง หรือเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดาที่สร้างเรื่องราวขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ Kaspar Hauser ก็ยังคงเป็นเด็กปริศนาแห่งนูเรมเบิร์ก เรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นว่าความจริงกับความลึกลับบางครั้งเนี่ยมันก็เดินขนานกันนะครับ และทิ้งให้โลกสงสัยมายาวนานกว่า สองร้อย ปี